สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ พ่อๆแม่ๆทุกๆท่าน คลิปนี้ก็พามาชมเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้หลังจากที่แม่วาป้อนอาหารให้กับน้องปีใหม่เสร็จแล้ว แม่วาก็ทำการนวดขาคลึงใต้ฝ่าเท้าให้น้องนะคะ แม่วาก็ใช้วัสลีนนะคะ ทาช่วยเพื่อไม่ให้ปุ่มใต้เท้าน้องนะคะ แข็งหรือเกิดเป็น เนื้อแข็งเนื้อตายเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ใต้เท้าน้องเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่า ต้องให้ใต้ฝ่าเท้าน้องเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ไม่แข็ง มันก็จะมีโอกาสทำให้น้องกลับมาเดินได้หรือลุกได้นะคะ เราก็ต้องทำกายภาพให้น้องก็นวดนวดคลึงคลึงนะคะ จับยกขึ้นยกลงเพื่อไม่ให้ข้อเท้านะคะ ข้อเอ็น พวกเท้าพวกข้อเท้านะคะ มันตายก็ต้องขยับเขยื้อนช่วยน้องก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ระบบประสาทน้องเขาก็ ยังไม่ได้สั่งการให้ขยับขาขยับแขนได้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีกระดิกได้นะคะ มาวันแรกเลยน้องกระดิกขาไม่ได้นะคะ แข็งแข็งไปหมดอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ พอเวลา น้องหายใจถึงจะหายใจแรงมาแรกๆก็ ไม่ขยับขานะคะ หายใจแรงก็แรงที่ตัวแต่ขานี่แข็งนะคะ มาตอนนี้แล้วน้องก็ยังมีกระดิกขานะคะ เริ่มมีความรู้สึกแล้ว แม่วาก็ได้แต่หวังนะคะ ได้แต่หวังแล้วก็ รอหวังไว้ว่าคงจะมีปาฏิหาริย์นะคะ ว่าวันใดวันหนึ่ง คงจะทำให้ระบบประสาทของน้องนะคะ กลับมาเพื่อจะมาสั่งการให้ยกแขนยกขาได้นะคะ ก็ถึงจะเป็น ความหวังนะคะ อันน้อยนิดแต่แม่วาก็ ยังหวังอยู่นะคะ ตราบใดที่ เรายังมีความหวังนะคะ ความพยายามของเราก็ จะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แม่วาก็จะพยายามนะคะ ทุกวิถีทาง ทำทุกทางนะคะ ท่านใดคอมเมนต์มา คุณหมอแนะนำอะไรมานะคะ แม่วาทำหมด ทำให้น้องนะคะ ในเมื่อเราตั้งใจที่จะช่วยเขาแล้วก็จะช่วยให้ถึงที่สุดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผลมันสุดท้ายนะคะ ว่ามันจะออกมาอย่างไร แต่แม่วาก็รับได้นะคะ ไม่ว่าน้องจะหายหรือไม่หาย แม่วาก็จะเลี้ยงน้องต่อไปนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาที่ ทุกๆท่านมีให้กับน้องปีใหม่นะคะ ที่ทำให้แม่วานะคะ ได้สู้กับน้องปีใหม่ต่อไป ถ้าไม่มีพ่อๆแม่ๆช่วยน้องปีใหม่แม่วาก็คงจะหมดหนทางนะคะ เพราะว่าแม่วาก็มีแค่แรงกายแล้วก็แรงใจที่จะช่วยน้องทางด้านทุนทรัพย์แล้วก็ค่าหมอต่อเนื่องของน้องค่ารักษาต่อเนื่องของน้องแม่วาก็ต้องขอ ความเมตตานะคะพ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านที่พอมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยเมตตาน้องปีใหม่ด้วยนะคะให้เขาได้หาหมอต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่แม่วาทำให้น้องปีใหม่เสร็จทุกอย่างแล้วก็เก็บกวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วก็ไปเล็มนะคะไปเล็มไผ่เงินนะคะที่คุณยายหมอท่านเมตตาส่งมาให้กับเด็กๆแล้วก็ให้แม่วาปลูกนะคะเพื่อจะได้ให้กินในระยะยาวให้เด็กๆได้มีกินต่อเนื่องนะคะแม่วาก็ ปลูกนะคะตอนนี้ก็เริ่มแตกหน่อข้างล่างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถูกแสงแดดนะคะเช้าๆก็ถูกแสงแดดมาก็เริ่มแตกแล้วนะคะแม่วาก็เล็มเล็มนะคะวันนี้ก็จะเอาไปให้เด็กๆได้กินกันแม่วาก็ ตรงไหนมีพื้นที่แม่วาก็เอาหัวหอมนะคะไปเสียบเสียบขึ้นแล้วนะคะ หอมแดงแม่วาก็เอาไปไว้เพื่อต้องการใช้นะคะก็เอาไปเสียบเสียบไว้ เด็กๆข้างล่างนะคะก็กินกันอร่อยเลย น้องดวงใจน้องเตี้ยเตี้ยน้องมีตังลูกเทานะคะ ก็กินกันอร่อยเลยนะคะก็ เด็กๆบางตัวก็ไม่ได้มากินนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งจะกินอาหารอิ่มกันไปนะคะแม่วาก็เอาอาหารเปียกมื้อเช้าให้กับเด็กๆเขากินกันไปแล้ว บางตัวก็ไปนอนแต่งตัวกันนะคะ ก็ไม่ได้มากินไผ่นะคะ แม่วาก็ตัดเอามาให้น้องปีใหม่น้องปีใหม่ก็กินนะคะกินเป็นคลายเครียดนะคะ ค่าตับสูงเครียด ก็กินไผ่เงินนี่นะคะคลายเครียด ก็น้องก็กินนะคะ ทีแรกแม่วาคิดว่าจะกินเป็นแต่แมวนะคะหมาก็กินเป็นนะคะ อร่อยเขาเลยนะคะ ก็กินไปเยอะเยอะเหมือนกันนะคะ หลังจากเมื่อเช้าแม่วาก็ให้กินอาหารเปียกไปแล้วนะคะเยอะเหมือนกันอาหารกระป๋องอาหารหมาป่วยนะคะ แม่วาก็ ลองเอาไผ่เงินให้ก็กินไปเยอะเหมือนกันนะคะเอ็นดูนะคะกินไผ่เงิน ติดฟันค่ะติดฟัน ให้เขาใช้ความพยายามเองนะคะเพราะว่าถ้าเราช่วยเขาบ่อยๆเนี่ยเหมือนเขาจะ ได้ใจนะคะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องโวยวายนะคะแม่วาก็ให้เขาช่วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วแม่วาก็เอา ขึ้นไปให้กับเด็กในห้องแมวโต ก็จะมีน้องๆอยู่ด้วยเหมือนเดิม หลังจากที่กินอาหารเช้ากันไปแล้วนะคะ แม่วาเอาอาหารเปียกให้กับเด็กๆไปแล้ว กินอาหาร อิ่มกันแล้วก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเด็กข้างล่างก็ไปแต่งตัวไปนอนเล่น ตามมุมที่ตัวเองชอบนะคะ บางตัวก็มากินไผ่เงินนี่นะคะ ดูพี่เต้าสามกุมารนะคะ แจมทุกเรื่อง ชอบนะคะ เขามีความสุขนะคะ เขาอยู่กับพวกพี่ๆ เพราะว่าพี่ๆเขาเอ็นดูน้องนะคะ สามกุมารเขาไม่เก๊ไม่อะไรนะคะ เขาถึงชอบมาอยู่กับพวกพี่ๆ แม่วาก็เอาลงไปอยู่ข้างล่างกับแม่วาเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงไหนที่แม่วายุ่งๆไม่ค่อยอยู่แม่วาก็จะเอาไปไว้กับพวกพี่ๆข้างบนห้องนะคะ ช่วงไหนว่างก็เล่นกันกับ แก๊งสามกุมารก็จะเอาเขาลงมาเล่นอยู่ข้างล่างนะคะ เขาชอบอยู่กับพวกพี่ๆนะคะ ไปเล่นคอนโดแมวกับพวกพี่ๆนะคะ หลังนี่ก็ห้องแก๊งแมวมึน แก๊งแมวมึนก็ เพิ่งจะกินอาหารเปียกอิ่มแล้วก็ชอบนะคะ ชอบไผ่เงิน ก็ คงจะ สบายเกินนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็จะเอายกมาเป็นทั้งกระถาง แมวบ้านแม่วานี่ค่อนข้างจะโหดๆนะคะ พอเจอกระถางนี่ก็ช่วยกันดึงนะคะ สวบซ้ายสวบขวานะคะ ช่วยกันกระชาก สรุปพออิ่มกันแล้วนี่ไผ่เงินในกระถางเยินนะคะ เยิน คุณยายหมอท่านก็เลยบอกว่าให้ตัดคอยตัดนะคะ อย่าให้น้องกินในกระถาง เพราะว่ามันจะทำให้ต้นตายนะคะ ก็ ทำตามแบบที่คุณยายหมอท่านแนะนำมานะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยกันรับชมคลิปเด็กๆค่ะ